จูดี้ตัวมัมของวงการหลายคนไม่รู้สนิทสามพระเอกดังช่องเจ็ดขึ้นแท่นเป็นซุปตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับจูดี้หนึ่งในเพื่อนสนิทของพี่จองและคัลแลนสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่งหากใครที่ได้ดูคลิปของพี่จองและคัลแลนก็จะเห็นว่าในหลายๆคลิปจะเห็นพี่จูดี้ไปเป็นแขกรับเชิญบ่อยครั้งสำหรับจูดี้ไม่เพียงแต่สนิทกับพี่จองและคัลแลนเท่านั้นแต่ยังสนิทกับพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ดด้วยไม่ว่าจะเป็นเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ยูโรยศวรรธน์ ทวาปี และเบนสันติราช กุลนพเกียรติ โดยจูดี้ได้ให้สัมภาษณ์ว่ามักจะเดินกับทั้งสามหนุ่มเรื่อยๆ ถ้าเดินกับคนหล่อก็จะทำให้ตัวเองนั้นดูโดดเด่นขึ้น เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างดี แถมครั้งนี้จูดี้ก็ยังได้ไปร่วมงานอีเวนต์ร่วมกับสามหนุ่มอีกด้วย แบบนี้ยิ่งทำให้รู้ว่าสนิทกันเหนียวแน่นจริงๆค่ะ งั้นพาทั้งสามหนุ่มไปทำคอนเทนต์ YouTube สร้างความโด่งดังดีกว่านะคะ มั่นใจค่ะว่าจูดี้จะสามารถทำให้ทั้งสามหนุ่มโด่งดังขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดูได้จากพี่จองกับคัลแลนได้เลยนะคะทุกคน ขอให้มิตรภาพทั้งสี่คนแบบนี้อยู่ร่วมกันและช่วยกัน support กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า